สวัสดีจ้ะเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะจ๊ะวันนี้โอ้โหอากาศร้อนเหลือเกิน ร้อนมากร้อนมากเดี๋ยวก็เช็ดเหงื่อกันเช็ดมาแล้วละจ๊ะ แล้วพอมานั่งเหงื่อมันไล่ไหมวันนี้ไม่ได้มีอะไรมาให้ทำเลยนะจ๊ะแต่วันนี้ป้าอ้อยก็จะมาข้ออนุญาตค่ายบอนซี่เลยก็แล้วกันเนาะเพราะอากาศร้อนมากโอ้ไม่ยากอยู่ตรงนี้ <laughs> ร้อนจริงๆวันนี้ป้าอ้อยจะมาค่ายบอนซี่กระทั่งละ หนึ่งร้อย ยี่สิบบาทเพื่อนๆ วันนี้จะมาค่ายที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท เฉพาะอ่าไอ้นี่แหละนะจ๊ะคลิปแค่วันนี้นะคลิปที่ลงวันอาทิตย์นี้เท่านั้นกระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท สามกระถางส่งฟรีนี่เรามาโปรโมชั่นสามกระถางส่งฟรีแต่ราคาจะเท่ากันหมดเลยจ้ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เรามาเริ่มจากต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งมีนามว่าสุโขทัยเพื่อนๆสุโขทัยนี่ต้นสูงต้นใหญ่ใส่แม่พันธุ์มีซ่องต้นในหนึ่งกระถางเพื่อนๆบอกอาจจะท่านเอ๊ะธรรมดาป้าอ้อยเคยมาค่ายกระถางละร้อยไหมเพราะมันมีซ่องต้นในหนึ่งกระถางบางต้นก็คือเป็นยุบละโพหัวยุบละโพนี่ สุโขทัยซ่องต้นหนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับต้นละหกสิบบาทไม่แพงนะจ๊ะ ต้นที่สองอันนี้ก็เหมือนจะยุบแล้วโพหรือไงจำไม่ได้แต่หมายมีหัวนะจ๊ะเนี่ยดูรากเห็นปะ มันนานแล้วป้าอ้อยเลี้ยงไว้เนี่ยนานแล้วนี่มันโดนอันนี้มนเทียนทองจะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมนเทียนทองใบนี้มันแก้ดึงได้ไหมดึงไปเถอะเนาะ นี่ เนี่ยมันก็แทงใบไม้เพราะว่าซึ่งจะส่งไปให้เพื่อนๆก็นั้นอันนี้มันใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะ มนเทียนทองเลี้ยงมานานแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบบาท สามกระถางส่งฟรีเพื่อนๆแล้วก็ชมพูทวีปเนี่ยเห็นปะจ๊ะเนี่ยบางคนถามป้าอ้อยว่าป้าอ้อยใบช่วงเนี้ยบอนใบไม้เป็นไงนี่ไงข้อป้าอ้อยก็ไม้เพราะว่ามันโดนแดดจะโดนแดดเนี่ยแล้วก็เวลาเราลดน้ำใช่ป่ะบางทีถ้าเกิดบางคนลดน้ำตอนเย็น หรือลดน้ำช่วงที่แบบแดดมีอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เนี่ยเข้าใบไม้อย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ช่วงการขนส่งบอนที่เป็นใบป้ายอย่างเงี้ยจะเป็นใบชำน้ำเวลาไปถึงก็ให้พี่ป้านาอาตัดทิ้งนะจ๊ะเดี๋ยวเขาเกิดใบไม้มันก็ดีเองมันเป็นที่สภาพอากาศสภาพน้ำนี่แหละนะจ๊ะนี่อันนี้ชมพูทวีปใช่ปะวะ นาลีบูรพา <laughs> ใช่ไหมมีลูกแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบพอป้าอ้อยบอกแล้วเอามาค่ายแบ่งปันเพื่อนๆนะจ๊ะนี่แหละเพื่อนๆบอนที่ใบเป็นแบบนี้นะใบป้ายอย่างเงี้ยจะเป็นใบช้ำน้ำเยอะช่วงเนี้ย เป็นเหมือนกันทุกคนนี่แหละเขาป้าอ้อยก็เป็น ต้นนี้อืมต้นนี้ไม่มั่นใจชื่อไม่รู้ว่าจะเป็นโล่งตะเมืองหรือมณีเมืองนนท์เอาไว้ก็ไม่ค่าย อ้าววิษณุกรรมประสิทธิ์ไม้มีหัวนะจ๊ะวิษณุกรรมประสิทธิ์เพื่อนๆหนึ่งร้อยยี่สิบให้ดูโคนจริงๆนะไม่ได้โกหกดูรากซะก่อนพอป้าอ้อยเลี้ยงเขาป้าอ้อยมานานแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อไปอันนี้อะไรว่าอันนี้ยักษ์ปักลั่นนี่เลี้ยงจนลูกโพ่มาเลย ยักษ์ปักลั่นให้ปลาตะกอนป้าอ้อยบอกแล้วว่าเนี่ยมันซี่แบบนี้นะที่ไม่ค่ายพอแก้ไปใช่ไหมมันมีซี่ชมพูฟังซี่นี้ฟัง เอ๊ะอันเนี้ยมันเหมือนเล้าปี้นะมันจะลูกอันนี้เลย ต้องใส่หัวมันรวมกันไม่ใช่ลูกหรอกการกับคนละซี่ เพื่อนยักษ์ปักลั่นแล้วอันเนี้ยเล้าปี้นะจ๊ะเนี่ยไม่ใช่หรอกเนี่ยไม่ใช่พอการคนละซี่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท สงสัยเอามานี่ไงจริงๆด้วยมีป้ายเนี่ยให้บาทเล้าปี้ก็อยากปักลั่นมาเอามาปลูกรวมกันไง อ่าตอนนั้นผ้าชิ้นเล้าปี้ไว้ ตอนนี้มันไม่ขึ้นก็เลยเอามาขย้ำปู <laughs> ดินรวมกัน อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะเพื่อนๆอันนี้ อันนี้ชื่ออะไรวะ อันนี้จำชื่อไม่ได้อะ มนสวรรค์ปะ มนสวรรค์นะจ๊ะนี่ไงใบไอเนี้ยแต่ว่ามันมันไม่ไม่แดงไม่นั้นมีซ่องต้นในนึ่งกระถางจ้ะมนสวรรค์เพื่อนๆนี่มนสวรรค์ ซ่องต้นในนึ่งกระถางหนึ่งร้อยยี่สิบบาท มนสวรรค์ยังไม่แดงแต่ใบล้างแดง อันนี้นายทองเม่นเพื่อนๆนายทองเม่น หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันซ้ำกระทั่งส่งฟรีนะจ๊ะวันนี้ซ้ำกระทั่งส่งฟรีเหมือนเดิม ต้นนี้ นาง อุ้ยอันนี้มันนางมณโฑกวาสุกี ใช่ป่ะเนี่ยใช้ช่วยด้วยอะสงสัยมันยุบแล้วมันโผล่เพื่อนๆเนี่ยอันนี้นางมณโฑอันนี้วาสุกีอยู่ด้วยกันมันยุบแล้วมันน่าจะโผล่แหละค่ายแบ่งปันเพื่อนๆแล้วไม่มีใครซื้อป้อยก็เลยมันรวมกันหรือไงมันรู้จำไม่ได้นะเพื่อนๆมันนานแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะนี่อยู่ในนี้นี่กำลังโผล่นะมันต้นเพิ่งจะโผล่นะจ๊ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ต่อไป โอ้อันนี้ถามห้าผลป้าอ้อยมันไม่ป้ายเลย มันไม่ป้ายแต่มีซ่องต้น ถามห้าผลป้าอ้อยนี่นะจ๊ะมันไม่ป้ายแต่จะนี่อ๋อแต่ใบไม้ป้ายบอกแล้วมันต้องป้ายนี่ใบไม้ป้ายจริงๆนะมีซ่องรอดเห็นปะก็บอกแล้วไม่ต้นที่ค่ายเมื่อวานนะแรกๆก็ป้ายนิดคนนั้นก็ป้ายเยอะ เพราะว่าแม่มันป้ายสวยมากจ้ะนี่มีซ่องต้นในหนึ่งกระถางร้อยยี่สิบบาท สามกระถางส่งฟรี ต่อไปไอ้นี่อะไรนะ อืมเชิญธงหนึ่งร้อยยี่สิบยุบแล้วโพนะจ๊ะยุบแล้วโพหนึ่งร้อยยี่สิบเชิญธง ปุ๊บ ต่อไปชมพูพานชมพูพาน นี่ชมพูพานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอันนี้เป็นไม้แยกนอเพื่อนๆ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท อุ้ยหกลงค่าไม่ค่าย อันนี้เออ พระยาชาละวันเพื่อนๆพระยาชาละวันข้อป้าอ้อยเองไม้ผ้าชิ้นเพื่อนๆเริ่มกัดซี่แล้วพระยาชาละวันนะโบราณนะเห็นปะครอบใบผิวเดี๋ยวเขาจะกัดเป็นสีแดงนะจ๊ะปลายสีแดงๆ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท แล้วก็ บันดาลทรัพย์เพื่อนๆบันดาลทรัพย์หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันจ้ะนี่ แล้วก็ อะไรเนาะ ลน ลนพักเพราะว่า อุ้ยลนพัก ลนพักจะมีซ่องโต๊ะในหนึ่งกระถางหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเพื่อนๆหนึ่งร้อยยี่สิบบาทลนพัก และ ต้นนี้ นาง อุ้ยนางยักษ์สุรซ่า ค่ายไม่ได้อันนี้เอาไว้ก่อน มีเท่านี้จ้ะไม่ค่าย <laughs> นางยักษ์สุรซ่ามันเป็นบอลในนี้จ้ะเท่านี้ละจ้ะเพื่อนๆจ้าวันนี้มีเท่านี้มีบอนซี่มาแบ่งปันนะจ๊ะกระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทซ้ำกระถางส่งฟรีเพื่อนๆเพราะแต่ละกระถางนะเขามีไอ้นี้อยู่อยู่ เขาเป็นบอนที่เพิ่งยุบแล้วก็เป็นบอนที่ มันมี <coughs> ซ่องต้นในหนึ่งกระถางนะจ๊ะเป็นโปรส่งฟรีซ้ำกระถางส่งฟรีกระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ป้าอ้อยก็ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามานะจ๊ะช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้าอ้อยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่าจ้ะขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจ๊ะสวัสดีจ้า